เธอยัดเยียดความเป็นชู้ให้เรา โดยที่เราก็ยินยอม ยอมเป็นเจ้าของอีกคนของเขา ทั้งที่รู้ว่าเรา ไม่มีสิทธิ์ในตัวเขา แต่เราก็ยอมยินดี ไม่ต้องโทษว่า ใครผิด เราก็รู้อยู่ว่าเขาก็มีคนที่คอยดูแล แต่เขาให้ความหวัง สักวันคงไม่ไกล รอคอยสิ่งที่เขาพูดออกมา แต่มันก็ไม่ถึง วันที่เรารอ ได้แต่เป็นชู้ เป็นชู้ของเขา ใจของเราก็เจ็บเหลือทน จะให้รักล้าน ใจไม่จน แต่มันจนกับคำพูดของเธอ ให้ความหวังให้ความรัก ให้กำลังใจ ว่าจะเลิกกับเขาไป ทุกที ไม่กล้าถามว่าวันนั้น เมื่อไรจะถึงสักที ได้แต่รอคอยวันที่ไม่มีจริง ก็ทนเป็นชู้กับเขา เพราะเรารู้ดี จะเลิกรักอีกทีก็ทำไม่ไหว ใจมันรักแต่เขา ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เป็นได้แค่ชู้ไปตลอดกาล ได้แค่เป็นชู้ เป็นชู้ของเขา ไม่มีวันที่เราจะเป็นตัวจริง ไม่มีสิทธิ์ในตัวเขา ได้แต่แอบอิง เรา เป็นได้แค่เงา ของเขาอีกคน